แต่ว่า
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เป็นยังไงครับเดินแบบ
ครั้งแรกเลยครับ ตื่นเต้นมาก ๆ แบบ ตอนนี้คือหลังเปียกไปหมดแล้ว เพราะว่าแบบไม่เคยแล้วคนเยอะมากครับ แต่ก็พอเดินเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบสนุกครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ครับ
เป็นไงติดใจไหม
ติดใจไหมก็ ผมว่าสนุกนะแบบมันแบบ มันแบบได้เดินแอ๊กแอ๊กอะมันก็แบบ เออ
แล้วก็มีแฟนๆมากรี๊ดด้วยเนาะเราก็เดินอ่า
อืมใช่
แล้วก็อ่ะเนี่ยเห็นช่วงนี้แบบว่าเราเนี่ยฟิตหุ่นด้วยนะช่วงนี้
อะไรนะครับ
ช่วงนี้เราฟิตหุ่นค่อนข้างเยอะเลยหรือยังไง
ครับก็ตอนนี้ก็จะว่าบึกแล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าชุดนี้มันพรางอาจจะไม่เห็นชัดอะไรอย่างงี้อืม
ไว้โอกาสหน้าเผื่อถ้ามีงานแฟชั่นแฟชั่นมาอีกก็อาจจะได้
อ่าขอเสื้อกล้ามนะครับเสื้อกล้ามมารัด
เอเดี๋ยวนึงอ่ะพูดนิดหน่อยจบม หก อย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมตอนนี
อ่าใช่ค้รับสอบ จี อี ดี นะครับจบผ่าน
อ่าแล้วก็อันนี้คืออ่าเราเป็นที่ท่านหนึ่งแล้วหรือยัง
จี อี ดี ตอนนี้ติดมศวแล้วครับคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกการสื่อสารเพื่อเศรษฐศาสตร์นะครับ
อ่า อ่า
รอเปิดเทอมอยู่ครับ
นี่
อยากรีบไปเรียนแล้ว
นี่เป็นคณะที่เราแบบตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตอนแรกอ่ะจะเข้าเอกการแสดงแต่แบบพอเข้าเว็บมหาลัยอ่ะแล้วแบบเฮ้ยเอกนี้น่าสนใจก็เลยเปลี่ยนมาเอกนี้เลยเพราะว่าชอบเศรษฐศาสตร์
ในค่ายเรามีรุ่นพี่นวัดจำนวนมากด้วยนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเอกเนี้ยยังไม่เคยมีเลยเพราะว่ามันเพิ่งเปิดได้สามปีครับ
แล้วคืออันนี้คือเนี่ยพอเราถึงเวลาแล้วพอเปิดเทอมเนี่ยอีกนานไหมคะกว่าจะเปิดเทอม
อีกนานไหมกว่าจะเปิดเทอมใช่ไหม
ประมาณ
เท่าที่ผมผมเดาว่าน่าจะประมาณสิงหานะครับน่าจะประมาณสิงหา
ก็ช่วงนี้ก็พอดีเลยจะได้มีช่วงที่แบบเราเตรียมถ่ายถ่ายซีรีส์
เตรียมถ่ายซีรีส์ครับฝากด้วยนะครับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ Summer Night
ใกล้เปิดกล้องแล้วนะครับ
แล้วคือเราได้ไปเวิร์กช็อปหรืออะไรกันหรือยัง
อ่าได้ไปเวิร์กช็อปมาบ้างแล้วครับก็สนุกสนุกแบบทุกคนแบบเฮฮาเคมีทุกคนเข้ากันได้ดีหมด
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับอาคู่หูของเรา
พี่ริวใช่ไหม
ริวอ่า
ก็ดีครับก็ดีครับผมมีเหมือนแบบมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเพราะว่าพี่ริวเห็นอย่างนั้นเขาบึกมากนะแบบแบบ feel พี่ฟอสอะไรอย่างนี้เลยแบบบึกเลยเออ
อ่าทีนี้ก็คือเราก็ทำแบบอ่าทั้งเรื่องออกกำลังกายด้วยแล้วก็แบบทั้งการแสดงด้วยแล้วแล้วทีเนี้ยเราเอาใหม่ทั้งคู่อย่างเงี้ยเรา
ใช่
กับแฟนคลับแบบได้คุยกันไหมว่าแบบเอ้ยเราจะวาง character ของเรากันยังไง
เอาจริงๆไม่ได้คุยนะครับ เพราะว่าแบบเรื่อง character ก็ปล่อยเป็นแบบตามธรรมชาติของเราดีกว่าแบบเออถ้าฝืนมันก็จะแบบไม่ happy เนาะเวลาทำงานก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติของเราได้เลยครับ
ก็ถือว่าอ่ะเป็น ก็ถือว่าแบบอ่ะเป็นแบบผลงานที่แบบเราจะได้ challenge ตัวเองต่อไปเนาะ
ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นก็ฝากเลยก็ได้อ่ะฝากถ้างั้นฝากผลงานของเราเลยก็ได้
ฝากนะครับ ฝาก Summer Night นะครับ ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ ผมก็เล่นคู่กับพี่ริวนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแทนนะครับ ฝากด้วยนะครับ อีกไม่น่าจะนานมากนะครับ
แต่ถ้าใครคิดถึงก็กลับไปดูรูปได้
อ่า ถ้าใครคิดถึงก็ กลับไปดูชอกเชคู่กันได้ครับ Midnight Museum อี พี สี่ ครับ
นี
อ่า
่ ทางไหนคะช่องทางไหนครับ บอกทางได้ จี เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ช่องทางของสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
โอ้โอเคได้เดี๋ยวพี่ตัดให้
โอเค โอเค
ได้ได้โอเคเรียบร้อยเออฝากฝากไอจีฝาก
ได้มา
ดาว TikTok ตอนนี้อ้าเรา
ทวิตเตอร์กับ TikTok จำชื่อไม่ได้จำ ไอ จี ได้อย่างเดียว
เอาโอเค
มามามา
ช่วงนี้เรา run run วงการ TikTok ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงแล้ว
เราไลฟ์บ่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงแล้ว
มีไลฟ์บ่อยมีไลฟ์
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ TikTok คนดูเยอะกว่า ไอ จี อะดิ
อ่าแฟนๆเขาบ่นนะว่าแบบถึงจังเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้ว ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับ J จุด J A V A B H ครับ
ครับ
<laughs> มั้งครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
เออโอเคโอเคได้เลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert หน่อยอ่ะยิ้ม